อะไรเก๋
มีดิ
ไม่ก็ยามโบกให้กูจอดแล้วมึงยังไง
แล้วต้องจอดตามเหมือนนี่มันที่คนพิการอ่ะ
เขาเอาป้ายออกเขาอาจจะบอกให้หยุดช่วงนี้มันคนเยอะเขาอาจจะจอด
มันมีที่ว่างเห็นปะเต็มไปหมดเลย
เอ้ยมันมีปัญหาอะไรวะ
ไม่มี
เก๋หยุดได้ละ
ปะเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีตำรวจ
พี่จะแจ้งก็แจ้งเลยค่ะ
ได้
แจ้งเลยแจ้งเลยแจ้งเลย เก๋ต่อหน้าลูกนะ
ไม่คือมันที่คนพิการอ่ะ
เขาจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาสิ
คืออยากให้สังคมไทยมีสามัญสำนึก
เฮ้ยหยุด
ไม่
เฮ้ยกูหยุด
พี่ คนไทยพี่คนไทยด้วยกันพี่จริงๆไม่พี่ก็ต้องเป็นคนไทยด้วยกันเขาแบบเขาก็ไม่รู้
ก็ผมบอกครับผมบอกดีๆด้วยนะ
ใช่คือเขาก็ที่ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะคือมันก็ต้องค่อยดีถ้อยอาศัยพี่
ผมถ้อยทีถ้อยใส่แต่เขาหาเรื่อง
จริงใช่ก็นี่แหละคือพี่แบบถ้าพี่หยุดอ่ะเขาก็จะหยุด
ไม่แต่เขาหาเรื่อง
ใช่คือตรงเนี้ยผมขอพี่คือแบบไม่ต้องแบบอย่างนี้หรอกพี่เพราะไม่งั้นนู่นเนี่ย
นี่มันที่คนพิการถูกไหม
ใช่ผมเข้าใจ
ถ้าคนไทยยังยอมอย่างนี้
ใช่
จะเกิดอะไร
ไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยไม่ใช่ว่ายอมคือคนไทยคือก็อะไรที่แบบว่า
คือที่ว่างมันมีเห็นปะที่ว่างมันมีเต็มอะ
ลูกร้องแล้วนะ
ไม่
ไม่พี่ต้องไม่ต้องทำอะไรหรอก
ผมไม่เยียนแต่ผมอยากให้คนเขามีสามัญสำนึก
ไม่รู้แล้วพี่เขารู้แล้วไงว่าเขาไม่สามารถจะได้เขาจะ
ไม่มี
แล้วถ้าสมมติว่าพอแล้วพี่พอแล้ว
เดี๋ยวนี่มันที่คนพิการปล่อยให้คนธรรมดาจอดได้ไงครับ
ครับมีอะไรครับ
ไม่นี่มันที่คนพิการครับ
ไม่อันนี้
ใช่แล้วปล่อยให้คนธรรมดาจอดได้ไง
อนุญาตเขามีเด็กเล็ก
ไม่เกี่ยวเด็กเล็กไม่ใช่คนพิการ
แล้วเขายืนมา
โอเคป่ะนี่เป็นที่คนพิการ
เป็นวันหยุดคนอาจจะเยอะถูกไหมครับ
มันมีที่จอดเต็มเลยเห็นป่ะ
เขาอาจจะทำให้จอดได้ปกติ
คนไทยพี่เรื่องเล็ก
ผมเข้าใจ
ผมอยู่เงี้ยผม
คือตรงเนี้ย
เมื่อรปภบอกให้ผมจอดแล้วคนอาจจะเยอะช่วงนี้ มันก็
นี่แหละพี่น้องเร็ว
ไม่
คนไทยพี่
คือผมต้องการให้
รู้ตอนนี้เขารู้แล้วไงพี่
คือเนี่ยคือเด็กเล็กมันไม่ใช่คนพิการ ถ้ามีคนพิการมาจริงๆแล้วเขาจะจอดตรงไหน นี่คือคำถามของผมอ่ะ
คนพิการก็ไปจอดไกลๆแล้วก็พยายามเดิน
ไม่คือตรงเนี้ย
ไม่ใช่อะไรเพราะว่า
คือถ้าแจ้งถ้ามีมาแจ้งรปภได้เลยครับ
แล้วจะแจ้งให้เขาออกเหรอ ก็ไม่ใช่ แล้วเขาจะไปจอดตรงไหนถูกไหม
ผมหาที่จอดให้ได้ครับเพราะว่าจริงๆ
ใช่แล้วเขาต้องเดินไกลเพราะว่ามันเป็นที่จอดคนพิการไม่งั้นเขาจะทำที่จอดคนพิการไว้ใกล้ๆทำไมอะถูกไหมครับ ถูกไหมถูกไหมถูกไหมมันเป็นที่จอดคนพิการใช่ไหม
คนพิการเด็กเล็กเด็กอ่อนสตรีมีครรภ์นะครับ
แล้วเมื่อมีป้ายเด็กเล็กเด็กอ่อนไหมครับ คือผมแค่อยากรักษาสิทธิ์แทนเด็กคนพิการ
ถูกต้อง เนี่ยคือสิทธิ์ที่เราให้ครับ ไม่งั้นรปภไม่กล้าโบก
เพราะว่ามันมีที่ว่างเยอะ
ก็
คือถ้าไม่มีที่ว่าง
ก็เข้าเคสเหมือนกันครับ
เด็กเล็กขนาดนี้เดินได้นะครับ
ก็
คือมันไม่ได้เด็กแบบแบบเบาะ
ก็
จริงไหมครับ
คือนี้ทางเราไม่ได้ว่าครับเป็นสิทธิ์ของลูกค้า
ไม่ใช่คือผมเห็นยามอะชอบโบกจอดคนไม่พิการจอดที่คนพิการ
ก็ถ้าผู้สูงอายุ
แล้วตอนนี้เมืองไทยเป็นอย่างนี้ตามห้างตามอะไร อันนี้ใช่ผู้สูงอายุวีลแชร์ อันนี้มันคือคนพิการชัดเจน
เด็กอ่อนสตรี
เด็กเล็กขนาดนี้เดินได้ครับ เนี่ย จริงไหม
เดินได้ไม่ได้นี่ก็
คือ
ที่วุฒิภาวะของทางผู้ปกครองอะครับถ้าเขามีเด็กเล็กทางเราก็จะจัดให้
ก็ใช่เนี่ย แต่คือถ้ายามเป็นคนบังคับกฎ เพราะว่าเนี่ยที่ว่างมีเต็มเลย
ก็อันนี้เป็นงานบริการครับทางเราก็บริการให้ลูกค้าจอดในส่วนที่คิดเหมาะสม
ใช่ครับว่า ผมคำถามเนี่ยที่จอดคนพิการเต็มไปหมดแล้วถ้ามีคนพิการมาจอดจริงจะทำไง
ก็ในพื้นที่เต็มก็ต้องขยับต่อไปอะครับเหมือนพี่มาต่อร้านแล้วร้านเต็มพี่ก็ต้องนั่งรอคิวเช่นกันทุกอย่างในโลกก็คือตามคิวเหมือนกัน
ถูกต้องแต่ในเมื่อนี่เป็นสิทธิ์ของคนพิการถูกไหม
เด็กอ่อนเด็กเล็กสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุครับ
มีป้ายติดว่าเด็กอ่อนเด็กเล็กสตรีมีครรภ์นะครับ
อันนี้ผมติดไว้ที่จอดเฉพาะครับเขียนอยู่แล้วแต่ว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะเป็นคนรู้อยู่แล้ว
ที่ผมอยากให้ยามรักษาสิทธิ์คือแค่ว่าสำหรับคนพิการจริง ๆ เพราะว่า
ก็อย่างที่บอกครับ
ขนาดเด็กแบบเมื่อกี้
ไว้เพื่อสำหรับเด็กเล็กเด็กอ่อนสตรีมีครรภ์
งั้น ผมถาม
ผู้สูงอายุ
ผมถามคุณ ถ้าเกิดมีจอดเต็มหมด แล้วเมื่อกี้ให้เด็กจอด แล้วมีคนพิการมาจริง ๆ เขาจะจอดตรงไหน
เขาจะแจ้งแล้วก็ให้คนนี้เลื่อนรถออก
เขาหาตัวเจอเหรอครับ
ตรงนี้มัน
เอาจริง
หรือไม่ก็ต้องไปตามคิวอะครับ
ๆ ก็ใช่แต่ในเมื่อคิวมันควรเป็นของคนพิการ ผมแค่อยากให้ยามรักษาสิทธิ์แค่นั้น
ได้ครับก็
แล้วคืออย่างเมื่อกี้คือมันเดินได้มัน
ที่ทำตามหน้าที่อยู่แล้วครับ
ใช่ใช่
อันนี้ทำหน้าที่อยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเห็นว่าหลายที่มากที่แบบคนไม่พิการจริง ๆ แล้วจอดแล้วคือ
อันนั้นส่วนหนึ่งครับ
ใช่ใช่ใช่
ถึงผมจะไปบังคับให้เขาจอด แต่ถ้าเขาจะจอดเราก็ไม่สามารถไปยกรถเขาได้หรอกครับ
จริงๆ
อันนี้มันอยู่ที่จิตสำนึกครับ
ห้องน้ำคนพิการยังมีคนเข้าเลยพี่
ถูก ผมก็เลยไปพูดกับ
ห้องน้ำพิการมีคนเข้าเลย
ถูก ผมเลย
ไม่ต้องไปคิดมาก
เมื่อกี้เลยผมเลยไปบอกกับเขาดีๆนะว่า มันมีที่จอดอยู่ตรงนั้นอะ
เอางี้ดีกว่าครับ
ให้เลื่อน
ถ้าเกิดสมมติพี่มีปัญหาหรือไม่สบายใจแล้วแต่รบกวนแจ้งทางเราดีกว่าเดี๋ยวเราประสานงานดูแลให้พี่ไม่ต้องไปเองไม่งั้นจะมีปัญหากันเองลูกค้ากับลูกค้า
เพราะ ผมไม่ได้ไปเองอ่ะเมื่อกี้ผมพูดดีๆแต่มันหาเรื่อง
ก็นั่นแหละครับก็ต้องผ่านเจ้าหน้าที่ดีกว่าฮะสบายใจกว่าทางลูกค้า
แต่เนี้ยเจ้าหน้าที่ก็ไม่บังคับ
ไม่ต้องพูดอง ไม่ใช่บังคับหรอกครับเจ้าหน้าที่บริการครับต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่า
คือมันบริการมันก็มีความแตกต่างระหว่างบริการอย่างถูกต้องกับบริการไม่ถูกต้องจริงไหมฮะ
อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นการบริการ
คือรู้เปล่าว่า คุณก็อ่ะน่าจะเคยไปอเมริกาถูกไหม
ครับ
อเมริกาเขารักษาไม่ต้องอเมริกา ใช่อเมริกาประเทศที่เจริญแล้ว
แบบนี้จอดหรอก
ใช่เพราะเขา
เขา ว่างสำหรับที่คนพิการ
ถูกต้อง
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีรถเข็นมา คุณจะให้คนรถเข็นเขาไปจอดตรงนู้นแล้วให้เข็นมาตรงนี้เหรอ
มันเป็นไม่ได้อยู่แล้วพี่
ใช่ก็นี่
ซึ่งตรงเนี้ยคือ
ใช่
ใช่คือคนคือเขาก็มีต้อง3เลนแต่คือพอดีพี่มาเป็นเลนที่มันเต็มพอดี
ใช่
แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเต็มอยู่แล้ว
ใช่แต่เอาจริงๆอาถามพูดกันตรงๆเลยเมืองไทยอ่ะที่คนพิการเต็มก่อนจริงไหม
ใช่
ไม่งั้นเขาจะโพสต์กันตามเน็ตอ่ะ
ก็นี่แหละพี่ก็อย่างที่บอกว่าเมืองไทยก็ตามหลังเขาอยู่10 ปีพี่ไม่ต้องสนใจหรอก
ก็เนี่ยแทนที่เราจะพัฒนาไงแทนที่เราจะปรับปรุงคนให้คิดได้ไง
ผมว่าผมเข้าใจคุณใช่ผมก็เข้าใจผมก็เข้าใจพี่
อย่างเงี้ยแชร์ให้สังคมเคลียร์
ใช่
แค่
คือป่ะผมมียามโบกให้จอดที่คนพิการเหมือนกันนะ พอผมไปตามห้างฟิวเจอร์พาร์คอย่างเงี้ย ผมไม่จอดนะ ผมบอกยามเลยผมไม่ได้พิการ